เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ ต้องมีลายเซ็นไหม
อ่ารับของรับของมีของมาส่ง
อ่าใช้ติดยังเครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า ผมมาส่งครับ
อ่าสวัสดีครับเอาของมาส่งใช่ไหมครับ
ขนส่งขนส่ง
เอ่อวันนี้มีของมาส่ง เอ่อไปรษณีย์เปล่า เคอรี่เคอรี่
เคอรี่
วันนี้ วันนี้เคอรี่มาส่งของนะครับ
เคอรี่แกงเผ็ด
เอฟ ซี ส่งของมาให้ จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
ชุดเล็กกว่านี้กี่กี่กล่อง
อ๋อครับหาหาใจเย็นๆเฮ้ยไม่ต้องยุ่งแล้วล่ะ
อยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ ไหนวางอยู่ข้างบนอ่ะ
เออ โอเคเอาตาดีตาดี
อ่า มันเห็นเห็นอยู่ก็ตามเห็นตาดี
โอ้ มองเห็น มองเห็นรู้เลยโอ้
มองเห็นก็ของเขาส่งมาแบบนี้
ขอบคุณมากครับ อะไรผมจะจับของให้คุณถ่าย อ่า เคอรี่เคอรี่สวัสดีครับ
ข้างล่างมันเบานี่มันหนัก
มาแล้วครับของมาแล้วครับ
เนี่ยน้ำหนักมันใช่แบบเนี้ย
มาแล้วครับของมาแล้วครับ เอฟ ซี ส่งของมาให้เดี๋ยวเราไปแกะดู
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเป็นอะไร
เดี๋ยวเราไปแกะดูนะครับว่าข้างในเป็นอะไรอ่า
ไม่ไม่ใช่รังอีกาเปล่า เราบอกใช้มีดมันรีบออกเลย
แกะดู มันเป็นอะไร
เออ กระดาษบาด
ลองลอง ลองกล้อง
เอาเลย ไหนวะเฮ้ยอยู่นี่ อันนี้วางฝาวางอยู่นี่นะ
ว้า เกือบโดนหน้า
ดู
ว้า เออ เออ เออ
ส่งไม่ทันเลยกินดูสิ
เลย
กล่องนี้
ไม่กล้ากินเลย
เราก็จะหมดเลยเซฟไปเลย
อ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับ
เออมันมีสองกล่องใช่ใช่ใช่นี่ของแท้มีสองกล่อง
มาแล้วครับ โอ้นี่ครับนี่ครับ ปึ๊บ อะไรเอ่ย เดี๋ยวแกะดูสิ โอ้ยสองอันเลย แกะแกะแกะ แกะไม่ออกเลย อืม อืม อืมอ้าวนี่ครับ แบรนด์ลังนกครับ อันนี้เป็นอะไรดูดิ โอ้ โอ้ แบรนด์ลังนกเหมือนกันครับแบรนด์ลังนกครับโอ้ยหนักๆครับนี่ครับได้รับของแล้วครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับบ๊ายบายบุญบุญ